เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นมื้อวัน จัดงานบุญกฐิน วัดถ้ำผาผึ้ง บ้านวังหินตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้ เต็มไปหมด รถ พี่น้องปองป่ายที่มาร่วมทำบุญมาทุกสารทิศต่างจังหวัด ก็มาในอำเภอใกล้เคียงก็มีนะครับอันนี้ให้เห็นทางเข้าวัดอันนี้ทางเข้าวัด มาทางด้านนี้ที่จอดรถเต็มหมดแล้วนะครับ เอาขึ้นไปพุ่นไปทางพุ่นก็เต็มหมดบ่มีบ้องอีกจอดแล้ว ส่วนทางเข้าวัดก็คือทางนี้ครับเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งทางในกันว่า เต็มลายป่านนี้บ่ แต่ว่ารถเขาให้จอดทางนอกครับทางไหนก็มีแต่ญาติโยม เดี๋ยวเราไปเบิ้งกันนะครับ นี่ทางเข้ามาในวัดนะครับเต็มหมดแล้วครับญาติโยมลังไล่มายังบ่คาดไส้
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเตรียมกันนะครับเตรียมข้าวเตรียมใส่บาตรวันนี้เป็น
มีทั้งรถมีทั้งโรงทานเต็ม
บุญของพวกเรา ที่หลวงปู่
เป็นตาหน้าปลื้มอกปลื้มใจ
คูณนะครับวัดป่า
ของพี่น้อง
ได้มาร่วม
เกิดมาแต่สายแดบรูเด
ได้มาร่วม้
อนะหลายโพด
รับกฐินที่วัดถ้ำผาผึ้งของเรานะครับ ครูอาจารย์จะลงจากศาลาใหญ่นะครับจากศาลาใหญ่มาด้านหน้าโบสถ์แล้วก็ลงมาที่ทางเดินจนสุดโรงทานนะครับแล้วก็วนขึ้นมา
ปีนี้เท่าไหร่ละ
ก็ขอเรียนญาติธรรมประมาณนี้นะครับ
มีมีจักโลง โรงทาน
เดี๋ยว
เกือบเกือบร้อยคน
ให้ครูอาจารย์ได้บิณฑบาต
โอ้
ยาวข้าง
ก่อนแล้วก็
เต็ม
บนยาว
เราก็ค่อยๆ
เต็มเลยวะนะ
มาทั่วสารทิศมาทั่ว
ทยอยอาหารกับข้าว
สลัดอ่า
สารทิศ
ขึ้นไป
สัวซา
อ่านี่ของครูสุธมานะ
บนศาลานะครับค่อยๆทยอยนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่เรามาช่วยกันนะครับลูกศิษย์วัดถ้ำผาผึ้งก็
โอ้แมงขนมโอ้
ช่วยกันดูแลที่จะ
ไก่น้ำอ่
ข้าไก่ข้าไก่
เตรียมอาหาร
า
อ่ามีน้ำ
หยิบได้เลยหยิบได้เลย
ที่จะถวายครูอาจารย์
เออนี่ก็เป็นโรงทาน
อาจารย์บอกว่าวันนี้ใครอยากได้บุญใหญ่ก็
ตัวนี้ก็เป็นต้น
เตรียมร่มนะครับเตรียมร่มกลางให้ครูบาอาจารย์นะครับวัน้นี้
โอ้ต้นพระป่ามันเป็นต้นก้อนโอ คักแท้
ครูบาอาจารย์บิณฑบาตก็อาจจะเปียกฝนนะครับก็
สร้างสมบุญกันแท้ว่า สนิทเด้อคนไทยเฮา
ท่านใด ได้เมตตานะครับได้เมตตาพวกเรานะครับมาร่วมรับ ทอดกฐินที่วัดถ้ำผาผึ้งของเรานะครับ
ครับขออนุโมทนากับคุณแม่ดวงดีลาดอินตา คุณสุดา
ชาไข่มุกอ่าชาไข่มุกก็มีโอ้โหมากมาย ปีนี้ อ่าปีนี้อ่าคาดว่าตอนนั้นผมได้ตัวเลขมาว่าประมาณห้าสิบโรงทานเดี๋ยวนี้ก็ว่าบอยู่ละมันนี้ไล่กว่าห้าสิบโรงทานแล้วครับ
กระเบื้องหินอ่อนนะครับที่จะปูบันไดทั้งแปดชุดนะครับ
อ่าผมให้เห็นบรรยากาศของโรงทาน อ่าวันบุญกฐินของวัดถ้ำผาผึ้งครับ วันนี้วันที่สิบแปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เป็นบรรยากาศให้เห็นกันถึงแม้ว่าฝนที่ตก แต่มันก็บ่ได้เป็นอุปสรรค ต่อการทำบุญกฐินของมื้อนี้ครับ
บริเวณกองอำนวยการได้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านนะครับ
โอ้กาแฟก็มี เอ่อนี่ก็เป็นทางขึ้นทางขึ้นไปนี่แล้วก็ออกขึ้นไปนี่แล้วก็ออกไปพุ่นเลยนะครับ
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้เข้ามาเดี๋ยวครูอาจารย์จะ
กองกฐินอยู่ตรงนี้ครับ
ลงบิณฑบาตเมตตาพวกเรานะครับ
อันนี้
ร้านส้มตำก๋วยจั๊บยวนค่ะ
อันอันมาแต่ไสครับ
มาแต่อันซอยวังสมบัติค่ะ
ห่วยคิดว่ามาแต่ทางอุดรขอนแก่นบ่แม่นบ่
ค่ะใกล้ๆเคียง
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า
ทำยำนะคะยำมาม่าค่ะ
โอ้ยำมาม่า
จากอำเภอบางโป่งนะคะ
จากบางโป่งวันนี้ได้เวลา
ครับที่มาแล้วถอดรองเท้านะครับขออนุญาตนะครับถอดรองเท้าถอดรองเท้า
เอ่อพระคุณเจ้ากำลังจะออกมารับบิณฑบาตกับญาติโยมที่มา
ถอดรองเท้าไม่ได้บุญวันนี้
ลังไล่มาโอ้โห
ขอถอดทุกเท้าทุกท่านนะครับขออนุญาตนะครับ
แล้วก็ล้นล่าม นะครับ
รองเท้าทุกท่านต้องถอดออกนะครับ
ฝนก็ ฝนก็ตกบ่ยอมเสาจากแท้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มา
รองเท้าทุกท่านต้องถอดออกนะครับ
แหมก็ว่าจอแท้ๆฝนนะ มันก็เฉพาะตกวันที่สิบเจ็ด สิบแปดแต่แท้ๆมาเฮ็ดโรงทานกันเมื่อวานนี้ก็ฝนตกอ่ามื้อนี้มื้อ บุญกฐิน ก็ยังตกบ่เสาแล้วก็ว่าวันที่สิบแปดแค่วันที่สิบแปดตอนนั้นก็อีบ่มีฝนแล้วว่าซั่นเด้
ครับหรือนำสิ่งของใดๆที่จะร่วมบุญกองกฐินนะครับสามารถนำมาตั้งได้เลยครับสามารถนำปัจจัยมาติดที่ต้นกฐินด้านหน้ากองอำนวยการแห่งนี้ได้เลยนะครับ ครับและท่านใดนะครับที่
อันนี้บ้านวังหินเด้อครับเด้ออยู่ในเขตอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์มีทั้งข้าวเจ้าอ่าแล้วก็มีความเอกลักษณ์ของวังหินก็มีอันนี้อย่างอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นปั้นๆก้อนๆนี่นะครับ
เขาว่าอะไรข้าวอะไรปั่นปั่นคนกอง
<laughs>
เอ่อผมอธิบายบทที่เลยครับเพราะว่าญาติโยมญาติธรรมผู้มาร่วมในบุญกฐินวันนี้
คือมีข้าวหลาม
จนล้นล่ามนะครับล้นล่าม
ทำไมได้ข้าวหลาม
เออมีแต่คนจ้องแต่เขาล่ามผู้ค้าเนี่ยเด้
ข้าวหลามบ้านเหนือ เพื่อนจะถอดเนี่ยหลวงปู่ก็ยังไม่ใส่เลย อ่ะเอาข้าวเลย ข้าวเลยจะใส่ลูกค้าละบาทอ่ะ
เดี๋ยวผมจะตามหาจุดสิ้นสุดของ ผู้ที่
วางข้าวหลามวางข้าวหลามก่อนก็ได้
วางก็ได้นะเขาเขาว่าบอกให้วางกับตาทำไหม
ณเต็นท์หน้าพระอุโบสถแห่งนี้นะครับหรือนำปัจจัยนะครับมาร่วมบุญติดต้นกฐินนะครับก็ขอเชิญที่ด้านหน้านะครับ และท่านใดเป็นสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งผลไม้ที่ต้องการจะถวายร่วมกับกองกฐินนะครับ ทางด้านหน้าพระอุโบสถ ก็ได้มีจัดโต๊ะเพื่อที่ท่านจะได้นำของมาวางนะครับเข้าร่วมกับกองกฐินนะครับท่านสามารถนำสิ่งของนะครับมาจัดตั้งจัดวางนะครับเพื่อรอ
เออนี่ก็เป็นโรงทานโอ้ข้าวเหนียวสังขยาเด้
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ มาลูกมาแล้ว ข้าวเหนียวสังขยาค่ะหยิบเลยจ้า
หิวกาแฟมันมีกาแฟดื่มไหมครับ
ไม่มีค่ะกาแฟร้านนู้นค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เออจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ที่ชอบมากแล้วก็ขึ้นชื่อเลยนะ
ค่ะ
ร้านเออร้านกาแฟอยู่ตรงตลาดนัดวรรณคามวังโป่งอ่ะ เขา
ตลาดนัดสามพี่น้อง
เขาเขาเลิกไปแล้วมั้ง
<laughs> ยังค่ะยังค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนมา <laughs> อันเนี้ย
ข้าวเหนียวสังขยาค่ะหยิบเลยค่ะ
เออ อัน อันหน้าตาคือคุณได้เหรอ เนี่ย ห้าห้ากินกาแฟฮ้อนๆนะบ่มีมื้อนี้นะ อยู่ไส โอ้อยู่นี่ตีโอ้ย นำกินมานำกินมาได้กินหอมกาแฟแล้วห้าบ่พอ เออ จ้าจ้าจ้าจริงๆอยากจะดื่มสักสามแก้วแต่เอาแค่แก้วเดียว อ่าส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง อันนี้คือด้านหลัง อ่าด้านหลังได้ยังครับ ไหนฮะ โอ้ผมนี่ตาสูงเกินไปมันอาขอบคุณมากนะครับนี่คือกาแฟจากโรงทาน โรงทานจากไหนเอ่ย
แป้งหอม
อ๋อเมแป้งหอมใช่ไหมไม่ค่อยคุ้นเลยชื่อนี้ อ่าโอเคครับ
แม้ฝนจะตกหนักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการทำบุญ
โอ้โห
ท่านที่นำอาหารมาถวายครูบาอาจารย์ก็
ลีลาค่ะลีลา
อ่าเบิดคเนเตยังมีอยู่อีกบ่ อยู่ใสอยู่ใส อันอันห่วมอยู่นี่นะห่วมอยู่นี่นะ บาด ได้กันทุกคนได้กันทุกคน อ่ะรอกัน
ผู้ใหญ่เอาเยอะๆเอาใหญ่ เอาเอาสี่กล่องเหลือผู้ใหญ่ด้วย
จ้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
เดี๋ยวก็ดูหน้า คนตำส้มตำนะครับ นอกจากจะมีส้มตำแล้วก็ยังมีไก่ทอด
มันกินจะพอดีไงข้าวเหนียวอ่ะ
ก็อยากกินปิ้งปลาดุกว่ะ บ่มีบ่
มีมีมืออื่นก่อน
มืออื่นก่อนบ่ ถ้าเสียเงินมันบ่
บุญก่อนจ้า
ผมไม่ได้เอาบุญก่อนบ่
จ้า ยังไม่ไปยังไม่เอาอะไรสักอย่างเลยค่ะ หนูเอามาก็มากินของหนูเฉยเลย ฝั่งนี้อะไรกัน ไม่เดินไปดูนะฝั่งนี้ ไม่รู้จะ รีบกิน
อันนี้คือเปียกปูนโบราณโบราณเรานะครับ ต่อไปก็จะหาดูได้ยาก อันนี้ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ
จ้า
ขอบคุณมากที่อนุรักษ์ของโบราณโบราณไว้นะครับ
จ้า ขนมแม่ละอองนะจ๊ะ
ขนมขนมอะไรนะแม่
แม่ละออง
อ๋อครับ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 
เรารู้จักกันมานานแล้วนะ
ครับนี่รถที่เข้ามา รวมบุญกฐินของวัดถ้ำผาผึ้งมื้อนี้เด้อครับ เด้อนี่ปากทางจะบ่ฮอดปากทางแท้เลยยังบ่ โอ้พอดีมาที่ล่างนี้ไปบ่ได้แล้วครับ ต้องถอยครับ ต้องถอยครับ โอ้ผู้คนมากันแท้ว่า
เข้าไปไม่ได้หรอกข้างในอ่ะ
แม่จราจรคับคั่งกับงานใหญ่งานให้ญ่
โอ ครับ อ้าวแล้วพอยายออกมาได้เหรอ
ป่าเอ้ยเห็น
โอ้ฟองหมาฟองเอกครับ พามาเบิ้งย่างเมื่อตี พามาเบิ้งรถ รถที่เข้ามาร่วมทำบุญกฐินมื้อนี้
ดูเอาอาหารให้หมา
เอาให้เบิ้งอ้าวพุ่นนะ ยังบ่เป็นแต่ตอนนี้เด้อยังยาวไปฮอด เลยวัดไปอีกก็มีครับ เข้าขิมมิมนะ รวมลงมาก็เป็นวัด ซึ่งบ่เห็นออกอยู่ในป่าเพราะว่าเป็น วัดป่า นะเขาเอิ้นว่าวัดถ้ำผาผึ้งอยู่ในเขต ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้วันที่สิบแปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นมื้อ ถวายองค์กฐินครับวันนี้ โอ้มากันละญาติโยม ติดตามน่าปลื้มใจแท้ว่าครับ ที่จอดอยู่ก็มาถึงว่ายังอยู่บริเวณวัดอยู่นะครับ สงสัยอีห่วมพิธีการถวายพระกฐินอยู่ส่วนที่ เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วทำบุญแล้วก็กลับกันก็มีแต่ส่วนใหญ่อีหยังคงอยู่ โอ้วันนี้รถติดแล้วเด็กครับเด้อ ส่วนที่จอดอยู่อย่างอยู่บนวัดอยู่ถึงวัดอยู่แล้วก็ผู้ที่มาใหม่ก็มา ลังไล่มา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้องตาม
เออร้องตามเลย สำหรับการบันทึกวิดีโอในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยครับเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องดีๆวิถีบ้านๆแล้วก็คอยพ้อกันในในบุญกฐินในปีต่อไปเลยครับเด้อสำหรับปีนี้ สวัสดีครับ